เอาเรื่องนะร่องเล็กแบบเนี้ย คือจะหาปลาครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวมาลุ้นดู ร่องเล็กๆครับ โอ้ย จะเดา ตีแต่ต้นเดาเฉยเลย ทำไมครับลมแรงครับตอนนี้ เดี๋ยวตัวน้อยลมแรงก็ ประคองยากนิดหน่อย ไม่ก็ไม่มีตัว อีกไม้นึง ลมแรงเกิน ตีไม่ออกเลย เฮ้ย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 กัดกัด กัดแล้วกัดแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นไหมเนาะ เอามองไม่เห็นอีก กัดอยู่ตรงนี้ เวรกรรมเอ้ยเวรกรรม มองไม่เห็นครับ ปลาตัวเล็ก ก็ เดี๋ยวตัวเล็กครับปลาตัวเล็ก เอา ปลาหาย เวรกรรมดูนี่ ตัวกระป้อยเดียวเล็กจริง พอดีมองมองไม่เห็นช็อตกัดนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ได้ดูกล้องด้วยนี่ ดูปลาดิ ปลาตัวกระป้อยเดียวเดี๋ยวก็เดี๋ยวปล่อยลงที่เดิมนะครับให้มันไปโตก่อน ก็เนี่ยครับ ไม่ได้ซูมกล้องไม่ได้อะไรลืมครับ พอกัดปุ๊บก็นี่วัดเลย ไม่เห็นช็อตกัดด้วย พลาดเลยนี่ครับแต่ไม่เป็นไรครับเก็บตัวน้อยๆครับนี่ครับ ตัวนี้ก็สำหรับเก็บปลาป๊อกครับป๊อกก็ได้ครับใหญ่ก็ดีเก็บได้หมดครับโอเคครับผม สุดยอดมากครับผม